สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวชมสวนอินทผลัมของคุณตาสถาพร ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เรานะคะ ผลิตภัณฑ์ของคุณตาสถาพรค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่คือจุดบริการลูกค้าของสวนค่ะ จำหน่ายอินทผลัมของสวน มีแคนตาลูปด้วยนะคะ หลังจากที่ลูกค้าเข้าไปชมในสวน ขากลับออกมาก็จะมาสั่งจองหรือซื้อที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปชมในสวนกันนะคะ ด้านในของสวนนะคะ ก็จะเห็นต้นอินทผลัมเยอะแยะเลยค่ะ แต่ละต้นก็จะมีผลดก ที่เห็นถ่ายรูปอยู่นั่นคือนักท่องเที่ยวที่มาชมสวนนะคะ อินทผลัมสวยๆ ผลดกทั้งนั้นเลยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ พันธุ์นี้กินผลดิบได้เลยค่ะ ผลดกน่าชื่นชมมากเลยค่ะ พูดภาษาอีสานบ้านเราก็คือเป็นตาสะอ่อนแท่นตาสถาพรค่ะด้านนี้ก็จะเป็นสวนเศรษฐกิจพอเพียงของสวนสถาพรนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะอินทผลัมหรือว่าแคนตาลูปนะคะ ก็จะมีบ่อปลาด้วยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟของสวนนะคะ หลังจากที่เราเดินเที่ยวชมสวนเสร็จแล้ว ถ้าอยากดื่มกาแฟเราก็แวะมาทางนี้ค่ะ จะเป็นกาแฟสด โดยส่วนผสมของกาแฟก็จะมีอินทผลัมด้วยนะคะ ที่นี่ก็ยังทำนาด้วยนะคะ ที่สำหรับนั่งดื่มกาแฟค่ะ และยังมองออกไปถึงบ่อปลาทุ่งนาของคุณตาสถาพรด้วยนะคะ บริเวณสวนฝั่งนี้ก็กว้างขวางมากเลยค่ะ เดินชมบรรยากาศของสวนค่ะ มาถึงแล้วต้องชมให้ทั่วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์กดติดตามช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ